โอเคใจเย็นนะหนู โอเคอย่าอย่า
พอแล้วพอแล้ว
พอหนูถอยเลยลูก เอาครับสวัสดีครับวันนี้ครับ เดินทางมาถึงคู่สุดท้ายครับกับรายการ PBDSxTurnpro Survivor ครับ ดีครับในครึ่งเวลาแรกครับกำลังจะเริ่มต้นขึ้นแล้ว Next Design ครับ นุยดังเวลาเดินครับเอาเลยครับมาเป็นทางด้านของพาม X Next Design นี่แหละครับมาเริ่มเล่นเกมก่อนครับนี่ครับจะบุกจากซ้ายไปขวามือครับ
เอาละครับส่วนทางด้านจิณณพัฒน์ เอฟ ซี ครับจะบุกจากขวาไปซ้ายมือของทางจอท่านผู้ชมครับและเจ้านี้ครับเรียกฟาวได้ครับสำหรับด้านจ่าตั้มครับวรวัฒน์ นี่ขึ้นมาสำหรับทางด้านกำพลคบอยู่จังหวะนี้ใส่ขวา
Go
ยังเยอะ
ยังไม่ได้แล้วก็ตัวนี้ครับมายังไม่ผ่านครับบุรุษประตูครับมาเปิดขึ้นมาใหม่ครับทางฝั่งซ้ายอยากจะเป็นบอลสวนเลยทันทีด้านของนี่ครับพาพามเอ็กเด็กดีไซน์มารันจเต้ยแล้วสปีดมาครับมาทางฝั่งซ้ายจี้มาแล้วจะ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 พับพับ
พ่อพับเรียบเรียบ
ยัง
ยังเยอะ
ยังไม่ได้ก็ตัวนี้ครับเอาเลยครับมา
ขึ้นมาครับจังหวะนี้เก็บไว้ได้ที่โชคชัยสุขเทศมาที่จ่าตั้มแล้วให้มาจังหวะนี้ยาวเศร้าหลินไปที่ แชมป์โชค
Go
โชค
ยัง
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 ยังเยอะ
ยังไม่ได้แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นบอลสวนทันทีครับพามเน็กดีไซน์มาแล้วเว้ยนี่แหละครับก็ต้องบอกว่าความสดจีมาแล้วจ้าจังหวะนี้ว่าไงครับมาจี้มาแต่ว่าของเจ้าเต้ยจี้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 แล้วก็
ตีตี
จี้
ตี
จี้
ยังอยู่กำพลคบอยู่ค่อยๆพาบอลมาที่บริเวณกลางสนามเดี๋ยวรู้เดี๋ยวมีแน่นอนสำหรับจังหวะนี้วิ่งมาใช้ขวา
Go
เรียบ
ยัง
เยี่
นี่
ต่อและจังหวะนี้ครับกระดกต่อมาแล้วก็ใช้ขวา
Go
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 อย่า
พัดมาแล้วจ้าจ้าจ้า
แล้วก็แทงซ้ายแล้วก็
ไว้ชะพอย
บักบักบักเงี้ยวบัก
โอ้ย
บักบักเดี๋ยวมาดูว่าวันนี้จะโชว์ฟอร์มโชว์ฝีเท้าได้ดีแค่ไหนครับเอาละครับแทงเข้ามาให้กับพระโชคชัยสุขเทศนี่แหละครับขวาการพนันแล้วก็ใช้ใช้
Go
โก สายทางหลวงวรวัฒน์แสงชัย
สี่ครับจากนั้นของวรวัฒน์แสงชัยเอาเลยครับมาออกนำไปแล้วก็ตัวนี้ครับบอกว่าเก่งใหญ่นี่เปิดก่อนเปิดก่อนครับหนึ่งตุง
สวัสดีอ่าน้องส้มบอกว่าจากลูกนิ่งลูกเซตพีทหรือเปล่าครับสัญญาณนกหวีดจากพุทธศิลป์ครับ
เอาแล้วครับมาดูครับลูกนี้ พร้อมแล้ว
พร้อมแล้ว
Go
เรียบ
เรียบ
เรียบเรียบ
เรียบ
สายทางหลวงวรวัฒน์แสง
ชัย
เอาละครับนี่ครับจ่าตั้มวรวัฒน์แสงชัยใส่ซ้ายด้วยฟรีคิกครับลูกนี้หายครับนี่ครับดูครับ วิ่งมาแล้ววิ่งครับโค้งโค้งโอ้โหด้วยซ้ายครับ
นี่ครับมาย้อนคืนกับมาใหม่ครับพนักของนี่นะครับพามเอ็กเด็กดีไซน์แล้วก็ถ่ายซ้าย
เฮ้ย go go
ยังอยู่
ก็ไม่รู้จังหวะนี้ครับยก go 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 go
มาแล้วเว้
มาแล้วว่ะ
ไม่ได้มานะจิณณพัฒน์
พาเมกดีไซน์
พาเมกเน็กดีไซน์ก็มา
ก็มา ละนอง
อ่า
เอฟ ซีเฮ้ย
แล้วก็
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 ยังอยู่กับตัวนี้ครับเป็นทางด้านของพาเอ็กเน็กดีไซน์ครับจะได้สวนมาลูกนี้ครับยังไม่ผ่านและมาใหม่ก็เป็นบอลของด้านนี้ครับพุทธิปล่อยขยับมาแล้วก็เห็นไม่ได้เปรียบครับเป่าฟาวให้ครับแล้วก็ยังไม่ผ่านกันตอนนี้ครับยาวเซาหลินแล้วมาที่นามอริสตอนนี้เป็นไงเสียบอลไปเป็นทางด้านของนี่แหละครับมาจิตอาทางด้านของนี่ครับจิตพัฒน์ดักไว้ได้เซาหลินมาแล้วครับวัชพลวัชพลพาบอลพาแล้วก็ไหลมาทางด้านกับขวาตอนนี้ครับมาสวนมาจิตพัฒน์แล้วก็ตบลูกนี้โพ
เพพะพะ
ยัง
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 ยังอีก
ยังอยู่ ย้อนคืนกลับมาใหม่กันตัวนี้ครับมายังอยู่ครับนี่ครับสำหรับพระจินพัฒน์ไม่รีบไปเลยครับมาตีบอลย้อนกลับมาใหม่ครับพระของวัชพลเรียกโยกลูกนี้ว่ายังไงครับมาผู้สินบอกว่าไม่ฟาวเอาแล้วก็ไปเป็นบอลสวนทันทีครับประธานนี้ด้านของพามเอ็กเน็กดีไซน์มาแล้วไอ้หนูพามแล้วตัวนี้ว่ายังไงครับมาบิดออกขวาขยับมาทางซ้ายยังอยู่ครับในด้านของไอ้หนูพามต่อเต้ยพับ
เฮีย ดูพี่ก่อนขอโทษพี่เขาด้วยขอโทษพี่เขาด้วย
ครับมา ขอโทษเขานี่เลยครับมา
เออ โอ้นี่แหละครับเป็นตัวอย่างที่ดีอยากจะให้ภาพนี้เนี่ยถ่ายทอดสดไปทั่วโลกนะ
นี่เลยครับมาจะแฟมแล้วครับมองซ้ายมองขวายังไงแล้วก็ตัวนี้ครับพระเจ้าหนูพามแล้วก็ยัดขึ้นมายังไม่ผ่านทางด้านของนี่นะครับมาวัชพลแล้วก็ตัวนี้ครับมาชุกชิกจุกจิกจุกดิกจุกดิกหลุดออกข้างไป
ออก โอ้โห ไหน อ่าได้ได้เลยและได้เลย
แล้วก็ แล้วก็
แล้วก็
ยังอยู่
อยากเยอะ
เอาแล้วก็จะเป็นบอลสวนครับพามเองเรื่องดีไซน์มาแล้วก็เจ้าหนูพามจี้มาจะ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 
โอ้
ราชนีครับธนมากระทุงครับพุทธศิลป์เดินมาเป็นกิวอเชอร์
หนึ่ง
บอย
จังหวะนี้พาบอลขึ้นมาบิดเข้ากลางบิดเข้าขวาเรือโยกยาวๆมาพื้นที่ว่างเอาบอลลงได้สวยจ้าเจาะปะพะยังเยอะ
ยังไม่ผ่านมือผู้รักษาประตูครับยาราแบงก์กำพลนี่เลยครับมามองซ้ายมองขวาเออไอ้หนูไหวหรือเปล่านี่เลยครับมายังไงครับตัวนี้ครับ นี่เลยครับมาตบเข้าในไหลมายังไม่ผ่านจินพัฒน์ดักเอาไว้ได้ระปาดมาที่ด้านของนี่นะครับยาวเส้าหลินแปะขึ้นมาใหม่ครับแทงมาลูกนี้เอาแล้วเว้ยไปแล้วก็ตัวนี้ครับ
Go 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 go
คอยเนี่ย โอ้ย
หนีมาแล้วสำหรับวัชพลจีเข้ากลางบิดเข้ามาหรือบิดเข้าขวาแล้วจังหวะนี้ปะพะจ้า
แล้วก็ไปบอต่อกันตัวนี้ครับเอาแล้วก็เป็นบอลสวนนาทีทางด้านของผาเบกเน็กดีไซน์ขยับกลับมาใหม่ครับไหลมาตัวนี้ครับมาตอกส้นตีนคืนกลับมายังอยู่กันตัวนาทีนะจะแฟมจี้มาแล้วขยับเข้ามาใหม่ซ้ายขวา go
เรียบ
go
เฮ้ย
เฮ้ย
ไอ้
เยี่ย
ไอ้
ไอ้เสา
บัดซบ
ไอ้สุสินบอกว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นกันตัวนี้ครับมาเป็นทางด้านวายาวัชพลแล้วก็เอาเรียบ
เรียบ
เรียบ
เรียบ อ้าวแล้วมีการขอครับ ขอครับ มาเช็ค วี เอ อาร์ ครับ นี่ครับเดี๋ยวมาดูครับ นี่มาดูจังหวะนี้
ผลสินครับ ยืนยันครับว่าลูกนี้เป็นประตูของทางด้าน Prime X Next design ครับ
แทงบอลออกมาทางกาบขวาทันทีผู้ตัดสินไม่ว่าอะไรให้เล่นต่อแล้วจังหวะนี้ขยับเข้ามาตรงกลางยังติดทางด้านโชคชัยสุขเทศแล้วผู้ตัดสินครับ โอ
โอ้เป็น้
ให้เหลืองเลยครับจังหวะนี้
ฟรีคิกครับระยะค่อนข้างน่ารักและลุ้นเลยครับทางด้านของ Prime X Next design นี่นะครับแล้วก็ พร้อมแล้ว
เมื่อพร้อมแล้วสัญญาณนกหวีด ซอยแล้วก็ใส่ขวาลูกนี้เฮ้ย
เฮ้ยไอ้คาน
บัตรซบ
ไทซ้าย
จังไร
แล้วก็
แล้วก็
หมด โอเคใจเย็นนะหนู โอเคอย่าอย่า
พอแล้วพอแล้ว
พอหนูถอยเลยลูก
ถอยครับถอยครับพอครับหยุดแค่นี้ครับ
โอ้เอาครับลูกนี้โอ